านี่ก็เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่นะคะในวงการค่ะนำทีมน้องๆน,นักแสดงค่ะซ้อมโชว์ในงานมหากรรม49ปีช่อง3นะคะไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะเริ่มจากพี่ป๊อมธนวัฒน์กันก่อนค่ะนี่เป็นพี่ใหญ่นำทีมนักแสดงน้องใหม่เป็นน้องใหม่จริงๆนะคะเกือบทั้งหมดเลยค่ะซ้อมการแสดงในเพลงลูกทุ่งสุดมันที่มีท่าเต้นสุดโจ๊ะนะคะ ทำเอาหนุ่มๆโดยเฉพาะพี่โป้มเนี่ยแหละคะ่ะบนบอกว่าให้ไปเตะบอลยังจะดีสักกว่าบปวดเข้าบ้างปวดหลังบ้างแหละแต่แค่เจอกันในการซ้อมครั้งแรกนี่ท่าทาง,งเขาก็โอเคแล้วนะคะนี่เป็นคนดูนะโอเคค่ะโอเคเลยใช่ไหมคะงานนี้หนุ่มๆรุ่นน้องเขาก็แค่เจอกันครั้งแรกก็พร้อมใจก,กันยกให้พี่โปมเป็นสิทธิ์พี่แล้วนะคะค่ะ เปนยากยากมากท่าก็แบบว่ายากเอวรู้สึกมีตอนนี้เอวบางทียังวะเอวเปนนิดนึงมันกึกเดังกึกเสียงมันจะมีท่าหมุนแบบเร็วๆไงก็บอกว่าถ้าถ้าเขาหลุดก็หามด้วยนะเราอยู่แถแน่เราก็ต้องทำให้เห็นว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่เราก็ต้องทำนะครับก็ดูจากพี่เขาเนี่ยนะครับ เต้นดีครับเต้นดีเขาเต้นดีครับผมก็ไเต้น,น่ะได้ดีกว่าโจรระดับน,นี้เฉียบเฉียบเชียบเฉียบสนุกดีครับผมก็ได้หนึ่งในนับได้พี่ป๊อบนำด oh. <c oughs> ูพี่ป๊อบเป็นตัวอย่างเต้นแนวนี้ก็สนุกดีครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับพี่ป๊อบเป็นคนนำก็จริงๆก็เมื่อกี้แอบสังเกตพี่ป๊อบเป็นตัวอย่างอย่เหมือนกันโอเค จริงอยากเตะบอลมากกว่าอยากเตะบอลมากกว่าว่ารนี่แต่เพื่อแฟนๆที่โฟมทำได้นะคะทุกคนให้เป็นสิบพี่เรียบร้อยแล้วมาที่สาวๆกันบ้างค่ะเบลล่ารานี er, นี่ก็นำทีมาแสดงสาวๆน้องใหม่เช bon. ่นกันไม่นับโบเบนจวันนะคะค่ะก็มาซ้อมท่าเต้นสุดแซ่บค่ะในเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะสาวๆบอกว่าเบลล่านี่เต้นได้ชนิดที่เรียกว่าเหมาะกับการเป็นหัวหน้าแก๊งเลยทีเดียวค่ะ สนุกค่ะแล้วก็คือเป็นเพลงที่จะบอกคุณเคยอยู่แล้วอะ่ะมันมันง่ายๆอ่ะพร้อม,ออม,ม,ม้ไหมคะไหมร้อมหรือเปล่าก็เน้นความสนุกค่ะถ้าเต้นเอาที่ละเอาอินเนอร์ OR เหมือนที่ทุกคนบอกอะคะ<ย>่ะชอบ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 เพลงลูกทุ่งอยู่แล้วะคะ่ะก็เลยแบบว่าอย่างที่ทุกคนบอกเต้แนแรงๆไว้ก่อน,นะค่ะมันมันไว้ก่อน จุกอะค่ะอันนี้แก๊งเราก็แบบคือเรียกว่าเต้นจนจุกเพราะทุกคนก็แบบตะโกนว่าจุกแล้วจุกแล้วมีเพลงที่ทุกคนรอดูกันนะคะมันจุกมากมันจุกมาจริงๆมันจุกมากค่ะที่จุกนี้ไม่ใช่ละค่ะตอนเบรกไปกินข้าวเหนียวมูปล้งกลับมานี่คือจุกจริงๆนี่แหละค่ะซ้อมมาเต็มที่แล้วแอบบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่า ลุมสาวสองกลุ่มนี้เขาไม่ได้มีโชว์เดียวเท่านั้นนะคะคแต่เดี๋ยวจะมีช่วงที่เขาต้องมาแบทเทิลกันด้วยโอ้จะสนุกแค่ไหนจะชุลมุนแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันในวันจริงนะคะค่ะยังมีสาวๆอีกหนึ่งกลุ่มนะคะนี่ก็มีน้องครีมน้องแพทน้องแยมน้องพายแล้วก็น้องโมค่ะนี่ก็มาโชว์ความแซ่บในเพลงลูกทุ่งเช่นเดียวกันเป็นเพลงที่ทุกคนได้ยินแล้วจะต้องลุกขึ้นมาเต้นตามแน่นอนค่ะ พราะว่าเสียหายใจไม่ทันหายใจไม่ทันค่ะอินเนอร์ก็ฉันสวยฉันเป็นนางงามมีอินเนอร์นางงามด้วยนะเมื่อกี้พยายามค่ะสมองไปร่างกายไม่ไปสมองไปร่างกายไม่ไปอะไรอย่างงี้งปีแรกใช่หปีแรกค่ะที่มาทำที่มาร่วมงานนี้ก็ก็จะพยายามทำดีที่สุดนะคะมีน้องพีมคอยช่วยไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วของท่าและความที่เราต้องแบบว่าเอ L าาออินเทอร์งงบบอนเทนคนดูด้วยอะไรงนเงี้ยเรก <น S 1> าก็ต้องสน,นุกไปกับมันด้วยก็ต้องจำท่าให้ได้ก่อน ช่วงนี้ดาราของเรานี่ก็คิวไม่ค่อยว่ากันเลยนะคะต้องถ่ายลังคอแล้วต้องมาซ้อมเต้นอีกนะคะเพื่อคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันนะคะอย่างแต่ว่าต้องไปรับบัตรก่อนนะฮะใช่ค่ะแล้วก็2มีนาคมราชมังคลากีฬาสถานเจอกันแน่นะคะ49ปีช่อง3ค่ะแล้วก็